เอาจริงๆท่าน้ำนนท์เนี่ย ผมไม่ได้มาบ่อยนะครับ เหมือนสมัยก่อนที่ สมัยเรียนมัธยมเรียนมหาลัยเนี่ย ผมต้อง ขึ้นรถลงเรือ ผ่านท่าน้ำนนท์ตลอด อะไรๆที่นี่ก็เปลี่ยนไปเยอะเหมือนกันครับ ไหนจะก่อสร้าง ไอ้นู่นผุดขึ้นมา ไอ้นู่นหายไป เต็มไปหมดเลย แต่หลายอย่างก็ยังอยู่เหมือนเดิมนะครับ พวกบรรยากาศของตลาด แม่ค้าลูกค้าเดินซื้อของกันเนี่ย ของกินก็ยังรสชาติเหมือนเดิมนะ โดยเฉพาะไอ้ต้มเลือดหมูโจ๊กเนี่ย ผมบอกเลยว่าที่นี่คือติดอันดับหนึ่งในห้าของผมเลยแหละ เรื่องความอร่อยอะนะ แต่ส่วนสำคัญที่มันเหมือนเดิมที่สุดเนี่ย น่าจะเป็นพวกความทรงจำเวลาเรามาเที่ยวกับเพื่อน ดูหนัง ขึ้นรถเมล์ด้วยกัน เช่าหนังสือการ์ตูน ท่าน้ำนนท์เกือบร้อยเปอร์เซ็นต์เลยครับสมัยก่อนเนี่ย เด็กนนทบุรีแบบผมนี่คือ ท่าน้ำนนท์นี่แบบเดินจนพรุนเลยอะ จริงๆก็แค่คิดถึงบรรยากาศเก่าๆแล้วครับ จากเด็กอายุสิบกว่าๆ สิบต้นๆ สิบสี่ สิบห้าเนี่ย จนตอนเนี้ย แตะเลขสามแล้ว พอได้มาที่ที่ตอนนั้นยังสนุกกับเพื่อนอยู่มันก็เลยคิดถึงอะครับ